ทิวะชโนเทวังตังวะวิจโยโหหิชยาตุชยมังคะเรปะปะราชิตปันลังเกเสเทปะทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปันโตปะโมทาติสุนาคาตังสุมาคารังสุปปาตังสุโหทิตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยขังธรรมจาริสุปทาทินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาทินังปทาทินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาทินาปทาทินานิกัตถวะนรพันตาเต ปทาทิเน ชัยตุภวังชัยมังคระชัยตุภวังชัยมังคระชัยตุภวังชัยมังคระขอให้มีโชคมีลาภมีทรัพย์มีสินมีเงินมีทองไหลมาเทมาไม่ขาดสาย ปรารถนาสิ่งใดประสงค์ใดจงสำเร็จจงสำเร็จจงสำเร็จทุกประการเออสา
ขอหวยเนี่ยพระอาจารย์ ยังน้ำมูอยู่ได้นี่
ธุ
ท่านใด
หายไฟ
ส
อ่า
มี
า
ให้รวยๆทุกคนเด้อ
แต่สุขมีแต่ไส้รวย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 
สาธุ
ต่อไปก็เป็นหน้าที่ของไอ้นางรำเราพญานาคเป็นมักลำผู้ใดลำถวาย
รวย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 
ก็สิมีโชคมีลาภเด้อ ผู้ใดอยู่นิ่มลำเป็นก็ลำเด้อ
รวยรวยเฮงเฮง แม่นเลขตัวใดแท้ เอ้าคือเบิดล่ะ ทูบไหม ไปแล้ว เลขตัวใดก็ล่ะ
พูดไปแล้วนะคะแสดงว่าปู่ให้บ้านเลขที่หรือเปล่าอย่างนั้นเนาะแสดงว่าเราเรียน
เลขตัวใด เลขตัว
อยู่
ทูบตัวใดก็เพิ่นว่า
เอ่อ
หก
จุดจุดได้ตัวไหนตัวอ่าน
หกห้าเก้า แต่ว่าอยู่นี่เพิ่นว่าคือว่าหกห้าเก้า
หกห้าเก้าใช่ไหมคะเมื่อกี้หกห้าเก้า ค่ะวันนี้ก็เป็นมงคลนะคะเป็นมงคลเป็นฤกษ์เศรษฐีนะคะฤกษ์ทองคำของ
ฮะ
บ้านของเดือนนะคะกับคุณแม่แดงก็
ตัวใดก็ หนึ่งสี่เก้า
สถานที่อย่างนี้ก็เปรียบเสมือนวังปู่ศรีสุโธ
ฮะเลขดัง เลขดังว่าสิซื้อได้บัดนี้
เช่นกันนะคะวันนี้น้องทำครบรอบนะคะหนึ่งปีขึ้นบ้านใหม่ด้วยแล้วก็
อ่า
วันนี้เป็นวันดีเป็นวันที่ครบรอบวันแต่งงาน
หนึ่งสี่เก้าท่านผู้ชม ขึ้นไปได้ยังไง
ของน้องเดือนกับน้องสายฟ้านะคะ
แต่ว่าข้างล่าง
ทางคณะของพระอาจารย์ครูบาเอพระอาจารย์อาทิตย์นะคะและพระอาจารย์เอกรวมถึง
ตัวนี้สี่เจ็ด ตัวนี้สี่เจ็ดเดือนตั้งใน
ครูแดงนะคะก็ได้จัดทำพิธีบวงสรวงขึ้น
ทางนี้หนึ่งสี่เก้า
เพื่อเป็นการสักการะบูชาแด่องค์เจ้าปู่เจ้าย่าเจ้าปู่ศรีสุโธเจ้าย่าศรีปทุมมาพวกเราอยู่โซนสกลนครนะคะโซนหนองหานโซนอุดรโซนนี้นะคะปกครองนะคะระบบการปกครองของปู่
โศกโศกรวยรวยน้ำกันค่ะท่านผู้ชม
พญานาคก็จะอยู่กับเจ้าปู่ศรีสุโธ
สี่เจ็ด
ถ้าเราไปโซนนครพนมก็จะเป็นปู่ศรีสัตตนาคราชนะคะถ้าไปทางหนองคายก็จะเป็นอองค์องค์ปู่อีกปู่หนึ่งนะคะดังนั้นเราอยู่โซนนี้องค์ที่ใหญ่ที่สุดหรือองค์ที่ให้โชคให้ลาภที่เราขอพรและประสบความสำเร็จก็จะเป็นองค์เจ้าปู่ศรีสุโธนาคราชกับองค์เจ้าย่าศรีปทุมมา
เห็นแต่สี่ คือว่ามันสองสี่เจ็ดนี่ล่ะ เห็นแต่สี่เจ็ด ว่าสองสี่เจ็ดหน่อยๆหนึ่งสี่เก้า หนึ่งสี่เก้าเด้อ
ทีนี้ ดั้งเดิมเนาะตั้งแต่สมัยตอนที่มา
กับสี่เจ็ด สี่เจ็ดกับหนึ่งสี่เก้า
มา มาหาน้องเดือนเนาะมาเจอน้องเดือนครั้งแรกก็รู้ด้วยญาณสัมผัสนะคะด้วยรู้ด้วยสัมผัสว่าเจ้าปู่ท่านตามนะคะตามครอบครัวของน้องเดือนโดยเฉพาะน้องเดือนตลอดเวลานะคะท่านตามไม่ห่างไปไหนเปรียบเสมือนดังลูกนะคะเปรียบเสมือนดังลูกของท่าน ที่ท่านตามปกปักรักษา คุ้มครองแล้วก็ อวยพร รวมถึงการสนับสนุนในทุกรูปแบบเพื่อให้น้องเดือนได้ มีชีวิตคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมก็ส่วนหนึ่งก็มาจากองค์เจ้าปู่ศรีสุโธและนี่คือการบวงสรวงการถวาย เขาเรียกว่าเป็นการถวาย ของนะคะสิ่งของอามิตรบูชานะคะปฏิบัติบูชาอามิตรบูชาสิ่งนี้ก็เรียกว่าอามิตรบูชาก็เป็นการน้อมถวายแด่เจ้าปู่ศรีสุโธและเจ้าย่าศรีปทุมมาประจำปีของสถานที่แห่งนี้หรือวังน้อยๆวังเล็กๆแห่งนี้นะคะโดยมีเจ้าของบ้านคือคุณน้องเดือนกับคุณแม่แดงนะคะก็ทุกท่านถึงเราจะไม่ได้จัดถวายที่บ้านนะคะเราก็สามารถที่จะ ขอพรหรือกล่าวขอขมาในการที่เราเคยผิดพลาดหรือขอให้ท่านคุ้มครองปกปักรักษาหรืออวยพรอวยชัยให้เราได้มีโชคมีลาภได้เราก็สามารถขอได้ที่นี่ถ้าบ้านน้องเดือนเปิดนะคะ เป็นญาติกันเนาะในหมู่บ้านเดียวกันเดินไปเดินมาก็เอาวันนี้อยากขอพรเจ้าปู่เจ้าย่าก็เข้ามาขอที่นี่นะคะเพราะที่นี่ญาณท่านเข้มที่สุดนะคะญาณท่านขลังที่สุดญาณท่านแรงที่สุดแล้วก็เป็นญาณที่เต็มที่สุดนะคะสำหรับที่แห่งนี้ก็สามารถขอได้เราก็มาขอพรกันสถานที่แห่งนี้ได้ ก็ต่างๆที่ท่านเห็นนะคะของพวกนี้ ถามว่าเจ้าปู่จริงๆแล้วท่านเรียกร้องไหมนะคะองค์เทพเทวาชั้นสูงท่านไม่ได้เรียกร้องของพวกนี้เลยนะคะแต่ถามว่าทำไมเราถึงมีก็เปรียบเสมือนเราไปหาคุณพ่อคุณแม่ไปหาผู้หลักผู้ใหญ่เราก็ต้องมีของไหว้เราก็ต้องมีของติดไม้ติดมือขนมนมเนยผลไม้ ดอกไม้นะคะท่านชอบอะไรเราก็ต้องพาไปพาไปเพื่ออะไรพาไปเพื่อถวายให้ท่านไปมอบให้ท่านแล้วหลังจากนั้นเราก็กล่าวขอขมาในสิ่งที่เราทำผิดพลาดต่อท่านไปหรือเป็นการ ขอโชคจากท่านหรือขอทรัพย์จากท่านนะคะเปรียบเสมือนเราไปหาคุณแม่อาซื้อขนมไปก็เปรียบเสมือนเรามาหาเจ้าปู่เจ้าย่าเราก็มีคำหมากคำพลูมีบุหรี่มีกอกยามีน้ำมาถวายท่านหลังจากนั้นเราก็ขอโชคขอลาภทุกคนก็จะได้ในสิ่งที่ทำในสิ่งที่ นำถวาย นะคะก็ อยากบอกว่าที่นี่นะคะองค์ญาณของเจ้าปู่เจ้าย่าท่านมาสถิตหรือมา อยู่ณวัง เล็กๆนะคะของบ้านน้องเดือนนะคะก็อยากให้ทุกท่านได้มากราบไหว้ที่นี่ศักดิ์สิทธิ์นะคะศักดิ์สิทธิ์มากถ้าไม่ศักดิ์สิทธิ์ก็ลองดูพระอาจารย์เนาะท่านก็ไม่คงจะไม่มาทำให้คงจะไม่มามาทำให้น้องเดือนขนาดนี้คงจะไม่มาพาทำพาไหว้พาบวงสรวงสักการะนะคะปีนี้นะคะอาจจะเห็นการบวงสรวงจบไปเดี๋ยวปีหน้าเราก็จะมีประจำที่นี่นะคะทุกปีก็เรียนเชิญได้ ลองดูนะคะว่าสิ่งที่ท่านขอมันไม่ใช่มีแค่โชคลาภเราขอจากท่านอาจจะเป็นการศึกษาเด็กๆนะคะเรามีลูกกำลังจะไปสอบก็บอกว่าไปขอพรบ้านเจ๊เดือนไปขอพรบ้านน้องเดือนบ้านคุณเดือนขอพรให้สอบได้ให้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนหน้าที่การงานตัวนี้ครอบคลุมไปได้หมดไม่ใช่เล่นแต่หวยไม่ใช่มีแต่โชคลาภอย่างอื่นนะคะรวมไปจนถึงการสอบการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการย้ายงานการไปสมัครเรียนหรือแม้กระทั่งเจ็บป่วยไม่สบายก็สามารถมาขอท่านได้ถ้ามันไม่เกินวิสัยแห่งแรงกรรมนะคะกำลังบุญเราพอมีอยู่บ้าง ครูแตงเชื่อว่าสำเร็จนะคะสำเร็จแล้วก็ สมความปรารถนาทุกคนที่เข้ามาขอหรือที่เข้ามากราบสักการะบูชาท่านอันนี้มั่นใจกล้าพูดได้อย่างเต็มปากว่าที่นี่ องค์ปู่องค์ย่าท่านอยู่นะคะท่านอยู่เปรียบเสมือนวังของท่านท่านอยู่ที่นี่ขอท่านเลยค่ะขอท่านเจ็บไข้ไม่สบายก็ขอให้ลูกอยู่ได้ตามอัตภาพอย่าให้ปวดขาปวดแข้งไปมากกว่านี้อย่าให้ลูกทุกข์กายทุกข์ใจไปมากกว่านี้ให้ลูกมีความสุขกายให้ลูกมีความสุขใจนะคะบางคนบอกฉันไม่ได้ปรารถนาเรื่องหวยฉันไม่ได้ปรารถนาเรื่องรวยฉันอยู่แค่นี้ฉันพอกินพออยู่แล้วก็ขอนะคะสุขภาพร่างกายขอให้แข็งแรง เราก็จะแข็งแรงตามที่เราขอนะคะก็เมื่อเช้าเป็นยังไงกันบ้างทานข้าวกันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เจ้าของบ้านเลี้ยงดีไหม อ๋อเลี้ยงดีโอ้หนูยังไม่ได้ชิมเลยอ่ะอ่า
เจ้าภาพก็ยังไม่ได้กินเลยค่ะ
ยังไม่ได้ชิมเลยค่ะไม่เป็นไรนะคะการันตีจากคุณแม่แม่เลยเนาะเจ้าเจ้าบ้านเลี้ยงดีเจ้าของบ้านเลี้ยงอาหารอร่อยนะคะที่นี่มาที่นี่ก็ประทับใจทุกครั้งนะคะเรื่องอาหารการกิน
ได้เหรอ โอ้ยอ่านบอกเด้อปู่เอ้ย
หรือการต้อนรับก็ดูแลเป็นอย่างดีนะคะ นางรำเราพร้อมหรือยังมาพร้อมแล้วเครื่องเสียงเตรียมตัวนะคะต่อไปนะคะเป็นการฟ้อนรำถวายเจ้าปู่ศรีสุโธเจ้าย่าศรีปทุมมา
อ่านบอก เก้าห้าสี่หนึ่ง
โดยน้องไอรินนะคะ
เก้าสี่หนึ่งกับคนเป็นยังเนาะ
นาคีนะคะ ก็
ฮะ
อยากให้ทุกท่านนะคะมีส่วนร่วมในการที่
ตัวได้ก่อน เก้าสี่
เรา ได้รับชมนางรำฟ้อนรำเจ้าปู่เจ้าย่าเปรียบเสมือนการเราขอพรท่านนะคะเราถวายนางรำเสร็จแล้วเราก็ขอพร
แปดหนึ่ง
ขอให้ทุกอย่างให้ทุกท่านมีส่วนร่วมในการตั้งจิตนะคะตั้งจิตดีๆอาการันตีเลยเห็นไหมการันตีเลยลงแน่นอนถูกแน่นอน
คือว่าเขียนใส่นี่นั่นเนี่ย เก้า เก้าสี่หนึ่งหนึ่งสี่เก้า
ห้าเก้าสี่หนึ่ง
ปากกามาเขียน
แน่นอนถูก
เขียนนั่น
รวยนะคะรวย
บ่ตัวที่บอก
อ่ะขึ้นเสียงพร้อมนะ
ตัวที่บอกบอกตัวใด
อ่ะขึ้นเสียงพร้อมเดี๋ยวนะ
บอกตัวใดสี่หกกับตัวใด สี่หกกับหยัง
กระดาษมา
ตัวใดก็ สี่หกกับสี่หยังก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเขียนให้ ใจเย็นๆ แป๊บหนึ่งตัดไปก่อน
เอา เดี๋ยวคลิปหน้า เดือนจะเขียนให้ค่ะว่ามีตัวใดแน่เนาะค่ะเนาะ เป็นว่าเก้าสี่หนึ่งจุดธูปกับหนึ่งสี่เก้าเนาะค่ะ แล้วก็มีสี่เจ็ดด้วยนะคะท่านผู้ชมเอาขอท่านผู้ชมรวยๆถูกหวยไปน้ำกันคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ
นะคะขอให้เราได้มีส่วนร่วมในการถวายกรถวายท่ารำแก่เจ้าปู่เจ้าย่านะคะการที่เราอาจจะบางคนรำไม่เป็นนะคะฟ้อนไม่เป็นแต่เราน้อมนำถวายถวายท่านเราก็จะประสบความสำเร็จเหมือนกับนางรำคนที่รำถวายนะคะ
ต่อค่ะ เอาล่ำสิได้อยู่ดีมีแห้ง เจ้าล่ำสิได้อยู่ดีมีแห้ง เออเจ้าสิหายเจ็บหายป่วย ค่ะค่ะจ้า เอาขอบคุณมากๆขอบคุณมากที่มาร่วมในงาน จ้าสวัสดีลูก ไปไปโชคดี ขอบคุณค่ะ พร้อมแต่ใส่ ไปส่งของนะคะ ไปหาหน้า เป็นหลายช่องแล้ว พอมี